วัดตะโกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นองค์ดำเหรอ
องค์ใหญ่
หลวงพ่อองค์ใหญ่
เขาเรียกหลวงพ่อเรียกองค์ดำ อนุสรณ์100 ปีหลวงพ่อรวยวัดตะโก
กว้างมาก
สวยด้วย
สวยด้วยกว้างด้วย
วันธรรมดาควรมาเพราะว่าคนไม่เยอะ มันดูแบบไม่วุ่นวาย ดูสะอาดร่มเย็น
แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คือคนแน่นมากเลยนะ
คนน่าจะเยอะมากวันหยุด
เพราะฉะนั้นเราถึงชอบเที่ยว
แต่ค่อนข้างเป็นระเบียบเขาทำเป็นระเบียบ
วันหยุด เอ้ย ไม่ใช่
วันธรรมดา
เราวันธรรมดา <laughs> สาธุ
อาจจะนี้
ดังนี้เอา วิดีโอก่อน สวยสวยสวยมากอะ สวยงาม หลวงพ่อรวยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆรวยๆปังๆ เอาบุญมาฝากค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชม